ไม่ติดว่ะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอาแค่หลบหนีเฉยก็พอแล้วมั้ง เอา อะไรวะรีบกดเกิน ไอ้เหี้ย แสดงว่าต้องจงให้ติดใช่ปะตำรวจถึงจะรู้ มาถ้างั้นเอาติดเลยแล้วกัน มาเอาติดเลยแล้วกัน ตกใจหมด หล่อชิบหายเลยวะ มาดิวะ อันนี้ ฮ่าสะบัดดีสะบัดกันละนาว ชน ให้น้องมันมา เนี่ยเสาล้มเฉย อ้าวเวรแล้วไง แม่งเอ้ยแตกเลยเฮียทางตทางตันในเวน มันยังเหรอวะยังวะ ยังเหรอวะพักก่อนวะแม่บอกให้เธอพักก่อนวะ ว้าว โอ้ย เดี๋ยวจะจัด
หน้าเหลือหน้าซ้ายครับโอ้ย
เหลือหน้าซ้ายอะไรเหลือสองร้อยเวน โอ้โหสะบัดจัดจัด
หน้าขวาแตกครับ
ยังยังก่อนยังก่อน ยังก่อนวะยังก่อนวะอยู่กับลุงวะอยู่กับลุงวะ เฮ้ยอย่าสะบัดสิลูกพ่อ อย่าเอ็งไงสะบัดสิลูกพ่อ ควบคุมคนยากเลยท่านผู้ชมแตกตามล้อ โอ้ย เฮ้ยยังก่อนวะ
ยางแตกหมดแล้วครับลงรถครับ
ยังยังก่อนยังก่อน แตกอะไรหำแตกอะไรนุ่มนุ่มแตกอะไรนุ่ม
เหินฮะ
ปั๊มได้เลยครับปั๊มได้เลย
วู้ฮู้
ลงรถรอเลยครับ ให้เขาวิ่งเนี่ยถ้าเขาจะวิ่ง เอาไม่วิ่ง
เสียหายตั้งแต่ตัวเองหน้าตลกเออนั่งกระจก ยังก่อนปะยังก่อนปะ ไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ โคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมดูดิดูมองหลังได้ด้วยรถตำรวจเหี้ยเฟี้ยวจัด ไปแล้วกู เอาอีกละ อยากชอบตำรวจเลยว่ะ ทำไมไม่ติดไว้ท่านผู้ชมอันนี้ผมทำให้ไม่ติดนะผมอยากหนีอ่ะเดี๋ยวโดนแค่สิบนาทีอ่ะ กินอย่าให้มันลดบอกไว้ก่อนจะไม่ให้ลดสักนิดเดียว เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะ จับใครอยู่อะ กระดาษสีเทา กระดาษสีเทาโอ้โห ฟ้า สุดแดง ตำรวจมาแล้ว ไปเว้ยท่านผู้ชม ไปเว้ยก็มาดิครับตำรวจก็มาดิครับ ไม่เห็นจริงเหรอวะ โอ้โหสัตว์ขับกลับมารับ ช่วยลุงหน่อยช่วยลุงหน่อย อะไรหลุดแล้วเหรอ ขวาขวาอยู่ขวามือ หลุดแล้วเหรอ หลุดง่ายเกิน ขึ้นไปข้างบนแล้ว ซ่อมรถก่อนเดี๋ยวมาใหม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าลงมาเลยสัตว์เว้ย โอ้ย โอ้ยโดนเลย โอ้ยไม่ชนเหรอวะ เอาไม่ไล่เหรอ จบแล้วตำรวจไม่ไล่ ขนาดชนอย่างงี้ตำรวจยังไม่ไล่ เดี๋ยวเพิ่งดับแล้วลูกพ่อใจเย็น ไม่ได้ว่ะ ถนนลื่นหน่อย ล้อนี้ไม่เกาะถนนว่ะท่านผู้ชม มันไม่เกาะถนน
เออล้อตัวหนังสือล้อไหนนะ
มันเอาลุงแล้ว
อะไรอะไรลุง
เอาเอาเอาเข้าไปจอดในโรงเนี่ยเอาเข้าไปจอดในโรง
เออลุงไม่ไปจอดในโรงเขาเห็นนะ
เอาไปจอดในโรงไม่
ไม่ตำรวจเข้ามาไม่ตำรวจเข้ามา
เรียบร้อย
ก็ลุงก็ไปจอดในโรงเลย
ไม่ทันแล้ว
หลบหน่อยแจ้งแจ้งจริง
ต้องอืมแล้วก็ไม่เข้า
โอ้ตำรวจบังทำไมเนี่ยตำรวจ
เอาแล้วคุณเข้าไปทำไม
อ๋อผมเข้าผิดทางเมื่อกี้ผมนึกว่าผิดรู
มันมีไหม
ลงจากรถซะครับ
โอ้โหโอเคแล้วครับ
ลงจากรถ
โอ้โหตำรวจตำรวจไม่ได้เลยว่ะ
อยู่ในหมวดอะไรครับ
โอ้ยดูดิดูตำรวจทำนี่หมู
หายแล้ว
หมู
อะไรอะไรอะไร
ช่วยลุงหน่อยหมู
อะไร อะไรลุง
แป๊บนึงแป๊บ
ช่วยหมูหน่อยเอ้ยช่วยลุงหน่อย
<laughs> ช่วยยังไงอะผมจะช่วยยังไง
ดูดูเขาเคลียร์คดี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยลุงหน่อย เขาผิดรูอ่ะเขาผิดรู
โจรพลาดเองครับที่เข้าไปครับ
ถอยไปไปไล่กันใหม่ครับถอยไป
โอ้
เออไปไล่กันใหม่โอ้มีปูนแค่เป๋าเดียวเองไม่ต้องซีเรียสหรอกดึกแล้ว
ก่อนไปไล่กันใหม่
อ่าไม่ซี
ใช่ใช่ตรง
เขาแค่เล่นขำๆกัน
ไม่ซีเรียสงั้นผมยึดนะ
ถอยไปก่อน
หรือหรือหรือยอมให้เขายึดไปเลยก็ได้นะ
ยึดของแล้วเหรอตำรวจ
อ่ะยึดยึดไปไม่จับผมนะทางนั้นน่ะ
ตามคดีครับ
ตำรวจยึด
ตามกฎหมาย
เอาตามกฎหมายผมก็โดนดิ
ต้อง
ก็ใช่ไงครับ
งั้นเอาเอาไปไล่ข้างนอกได้ไหมผมทำการไม่ได้
โอ้โหไปไล่ข้างนอกเห็นว่าช่างอ่ะ
เออ
เขาเป็นหัวหน้าเท่าแก่อู่เลยนะคุณตำรวจ
ผมออกไม่ได้
คุณ
เอ่อ
เลย
ต้องเกรงใจสถานที่ช่างอู่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่
งั้นคุณก็ยอมมอบตัวจบ
เอามอบตัวทำไมคุณมาบังผมทำไมผมไม่ได้มอบเนี่ยคุณมาบังผมเนี่ย
คุณมอบตัวจบครับผมคุณมอบตัวคุณลงจากรถ
อ่ะหลบหลบระวังระวังรถรถบี้ระวังรถโดนป่ะป่ะ
ทุกอย่างจบครับ
ผมว่าอีกรอบหนึ่งดีกว่าตำรวจออกไปแล้วก็แล้วก็ไล่กันใหม่
คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดไง คำถามคือเขาเข้ามาทำไมอ่ะ
ระระวังรถ
ไม่คือผมก็บอกอยู่ว่าผมเข้าผิดรูไงเมื่อกี้ผมบอกอยู่
รถแล้วยอมไหม ยอมจำนนครับไม่ใช่ความผิดตำรวจครับ
<laughs> ผมไม่ยอมนี่ไงผมผมขัดขืนนี่ไง
กี่นาทีเนี่ยกี่นาทีเนี่ย
มันแค่สิบสองนาทีคุณจะกลัวอะไรเนี่ย
โอ้ คุณน่ะกลัวอะไรคุณก็ถอยไปสิคุณไม่กลัวอะไรดิ
เออก็นั่นแหละผมกลัวคนร้ายหลุดแค่นั้นเอง
ไล่กันหน่อยก็ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไล่กันหน่อยก็ได้
เฮ้ย
อ่านครับ
เอ้ยเอ้ย
เทเซอร์ยิง
จะลงไหมครับ
เอาเอาเอาจะมายิงผมทำไมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเราระวังระวัง
แต่มันจะโดนถังแก๊สระเบิดตำรวจ
บังเลยบังเลย
เดี๋ยวถังแก๊สระเบิดในนี้มันมีถังแก๊สอยู่
ตำรวจถังแก๊สมันจะระเบิด
บังเลยบังเลยช่างถ้าเขายิงก็โดนช่างนั่นแหละ
ระเบิด ดูอยู่ครับมันจะไม่มีได้ยังไงมันจะตายถังแก๊สอยู่ตรงนี้ตรงตรงสีฟ้าเนี่ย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 
เออดันของแก๊สออกมาดีช่างแกงจืด
ปรับเป็นเงินไม่ได้เหรอครับผม
ผม
คุณมีส่วนได้เกี่ยวอะไรกับเขาปะเนี่ย
เปล่าครับ
ไม่ใช่
มันเป็นสถานที่อู่ไง
ผมผมแก๊สจะระเบิดก็ผมแต่งรถ
ใช่ใช่
เออ
กันอยู่เมื่อกี้
งานพวกผมเนี่ยโอ้
คุณไปลากคอเขาลงมาให้ผมจับดีไหม
<laughs> ผมติดแล้วเนี่ยถังติด
ลากเขาไม่ได้ ด้วยความ
ผมไม่
ด้วยที่ว่าผมต้องดูแลอู่ไงคุณตำรวจ
เออเดี๋ยวให้ผมไล่ดีกว่า แม่งเอ้ยแตกสองล้อเลยท่านผู้ชม ได้อยู่ โอ้ยเหี้ยเลี้ยวโคตรยาก เดี๋ยวยากเกิน โอ้ย โอ้ย มันเลี้ยวไม่ได้ กูลงนี่ก็ได้เดี๋ยวได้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 เล่นกัน เฮ้ยล็อกหลบปุ๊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 บ ผ่านเหินเล่นดีกว่าวะ ผ่านไปเหินเล่นดีกว่าท่านผู้ชม ถ้าอยากฉีกออกไปจากทางนี้ได้ต้องทำไงอ่ะฉีกนี่ปะ แค่นี้ นั่นแหละก็เรียบร้อยคุณตำรวจ <laughs> อยากมาเล่นกับคุณตำรวจเนี่ย เหินใหม่เว้ยไม่ยอมเว้ยเหินใหม่ ของจริงเหรอต้องเขาต้องเหินใหม่เว้ย ดูดิความเร็วมันยังไม่ตกเลยท่านผู้ชม นึกว่ารถผมดับแล้วเมื่อกี้นึกว่ารถดับ เอามาดิครับตำรวจก็มาดิครับ อันนี้หลอกง่ายว่ะตำรวจคนเนี้ย อุ้ย ไอ้ต่างคนต่างลงกันดิ โอ้ย ไปแล้วกูไปแล้ว อ๋อยอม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  เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะ อย่างชอบตำรวจเลยไหมเหี้ย
ตำรวจอะไรมาวะเนี่ยอ้าวไปล่อรถตำ เอ้า
โอ้โหไปเอารถตำรวจมา
อะไรวะเนี่ย ตำหมูเพิ่งไปเมื่อกี้เอง
มันมันเอิดลงมาหาลุงอ่ะมันมันลงมาไม่ล็อกรถอ่ะลุงก็เลยขึ้นขี่มาเลย
เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย
ดีนะประเทศนี้ไม่เกิด
ไม่ก็ถ้าเกิดงวดหน้าก็ไม่ไม่ขึ้นไปข้างบนนะมันมีที่เก็บรถ
ไม่มันยิงยางลุงแตกสองล้อไงลุงเลี้ยวยากเมื่อกี้เลี้ยวยากมากใช่
อ๋อ
เลี้ยวโคตรยากเมื่อกี้แต่มันก็จับไม่ได้เราก็งงอยู่ดี
แต่จริงๆตรงนี้มัน safe zone นะจริงๆห้ามเข้ามากันอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ไม่เข้ามาผิดไงเมื่อกี้
<laughs> จริงๆนู่นเข้าไปในนู้นเลย
เข้าไปในนู่นเหรอ
จอดปุ๊บเนี่ยเปิดเข้าไปนะมันจอดรถปุ๊บคันหนึ่ง
จอดเลยเหรอ อืม
ลองดูดิ
ไหนอะ อ๋อจอดแล้วก็หลบไม่ได้เหมือนเดิม
ก็ก็อยากให้เขารู้ดิเงียบๆไปเขาเขาเห็นตอนเราเข้าปะล่ะ
ไม่เห็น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 ไล่ตูดมาเลย
อ๋อ <laughs> โอ้งั้นจบ
<laughs> แล้วตำรวจเอาไปเอาไป
ไอ้ล้อล้อไหนมันจะไม่สะบัดวะลุง
ล้อไหนไม่สะบัดเหรอเดี๋ยวดูให้ล้อก่อดินนะ
ลองดู
เพราะไอ้คันนี้มันสะบัดชิบหายเลยอะ
แต่ดูดิมันฟรีอะมันเป็นอยู่แล้วมันฟรีอ่ะ
ก็จะพยายามหาทางแก้มันไง ใส่ชุดโหลดมันก็ฟรีอยู่ดีมันก็หมุนอยู่ดีอะเนาะ
อืมแล้วลุงไม่มีชุดโหลดงงเลย ไปแล้วเดี๋ยวตำรวจไปคืนก่อนตมแล้ว
ใช่ อ่าโอเคครับผมไปเคลียร์เขาโอเคครับ
เอาคืนไงดีเนี่ย
ขี่ไปก็บอกรถคืนนะวิ่งหนีเลย
<laughs>
ความผิดพลาดของตำรวจเองนะครับผม แล้วตำรวจก็เลงนะท่านผู้ชมแต่มันได้ปลายแล้วตำรวจอะ เริ่มลงแล้วฮัลโหลมันลงแล้ว เยี่ยมลงแล้วได้ดีแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ตำรวจ เวียงเข้าเลยแล้วตำรวจหนีตำรวจ อย่างปั่นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวยากลุงไอ้รถตำรวจยางแตกอ่ะ เหี้ยเรามันจะเอกันพอดีเหี้ย จอดรอนี่ก่อน เอาอ่ะรถตำรวจรถตำรวจไล่กัน อ่ะได้ไอเด็กคนนี้มันหลอกยากกว่า อันแน่อันแน่ ยังยังยังก่อนยังก่อน มันเลี้ยวโคตรยากเลยท่านผู้ชมผมไม่ได้ขิงจริงนะมันเลี้ยวยากมากจริง โอ้ย ไม่ดีเว้ยกูไม่ยอมเว้ย ไม่ตกเว้ยตำรวจไม่ตก ว้าวเหี้ยกูโดดลงมา เหี้ยโดดไม่ได้ด้วย สวยแล้วไงลุงสวยแล้วไง มันทำอะไรอ่ะ วิ่งไปได้นะครับท่านผู้ชมวิ่งไปคือเห็นเลย อยู่มนอยู่มนได้อยู่ได้อยู่ ไม่เจอเย้ย แม่งมือชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย บื้อจริงบื้อจังท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนตำรวจเมืองนี้เหี้ย อีหมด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  ไม่เห็นจริงอ่ะถามจริง แล้วเก้าสี่โอเค ออน เดี๋ยวไปยืนไปยืน